ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิว การเพาะเมล็ดกล้วยตานีด่างครับ ที่เป็นกระแสกันอยู่ ก็เมล็ดผมสั่งจากในเน็ตครับ ก็ไม่รู้ว่าจะ work หรือเปล่า จะโดนหลอกหรือเปล่าครับ ก็เดี๋ยวจะมาแกะกล่องแล้วก็มาดูกันว่าเป็นไง แกะสดๆเลยครับเนี่ยครับ ก็เมล็ดที่ออกมาก็ประมาณนี้ครับ สั่งมา10ได้มา10ก็เดี๋ยวจะเอา กรรไกรตัดเล็บมากัดตัดตรงจุกออกครับ แล้วก็คว้านตรง จุกมันหน่อยให้เป็นโพรงนิดๆนะครับ ตาม คำแนะนำของร้านเลย นะครับ ก็ตัดไป เนี่ยครับ แล้วก็เอาคัตเตอร์เนี่ย คว้านรูเข้าไป เพราะว่าเมล็ดมันจะเป็น2ชั้นนะ เมล็ดกล้วยตามที่เขาบอก นี่ประมาณนี้ ก็เดี๋ยวจะทำทุกเมล็ดแบบนี้ครับ ก็จะทำครบเสร็จก็จะมาห่อผ้าแล้วก็แช่น้ำไว้ 24 ชั่วโมง นี่ครับ หลังจากที่เราคว้านเสร็จเรียบร้อยนะครับ เบาๆ อันดับต่อไปเราก็เอามาแช่น้ำตามนี้นะครับ ก็ เจ้าหินมาวางไว้หน่อยเพื่อให้มันถ่วงน้ำไว้เพราะว่าเมล็ดบางเมล็ดเนี่ยมันลอย มันไม่ยอมจม ก็ประมาณเนี้ย แล้วก็ใส่เม็ดกล้วยเข้าไป อันนี้ผม ทำตามคำแนะนำของเจ้าของร้านนะ ที่เขียนไว้ ก็เดี๋ยวใส่แล้วก็จุ่มน้ำในแก้วนี้แหละ ยางรัดก่อน เนี่ยแล้วก็ใส่ไว้ แช่ไปประมาณ 24 ชั่วโมง แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาเอาค่อยมาบ่มเมล็ดกันครับ เนี่ยครับก็หลังจากผ่านไป24ชั่วโมงแล้วนะครับ ก็จากเม็ดที่แช่เนี่ยครับจะมาวางเนี่ยเอามาวางบนผ้านี้ผม ชุบน้ำแล้วก็บิดมันมาด เนี่ย ก็อาจจะคล้ายๆกับการเพาะเมล็ดที่อย่างอื่นที่ผมเคยทำมานะเนี่ย ก็ประมาณนี้แหละแล้วก็เอาเมล็ด เรียงวางไว้ อันนี้บิดมันมานะไม่ได้เปียกแฉะอะไรขนาดนั้น แล้วก็เอามาใส่ในกล่องล็อก นะครับ ปิดไว้เลย วางตั้งไว้ที่ ไม่ต้องโดนแดดโดยตรงครับด้านนอกเนี่ย ก็ไม่แน่ใจว่าอีกกี่วันนะเห็นเขาว่า3 หรือ 4 สัปดาห์ประมาณเนี้ยแล้วค่อยมาเปิดดูก็ได้ โดยเฉลี่ยนะเขาว่าแบบนั้น ก็เดี๋ยวจะมาดูกันว่าเป็นยังไง นี่ครับอันนี้มันก็ผ่านมา ประมาณเดือนกว่าๆครับ เดือนกับอีก10 วันนะครับ นำมาเปิดกันดูว่ามันจะ work ไหม เป็นระยะที่นานระดับนึงละ เห็นเขาแนะนำมันระยะประมาณเนี้ย ที่เพจที่เขาขายนะ มาดูกัน ดูสภาพ เงียบ เงียบสนิทเลยครับไม่มีเลย เนี่ย ก็คือเท่าที่ดูนะครับไม่มีสักเมล็ดเลยครับไม่มีสักเมล็ดที่จะมีอาการหรือว่าท่าทีว่าจะงอกอะไรเลย ออกเป็นสีดำละ ซึ่งผมว่า ก็สรุปว่าไม่ค่อย work นะครับ เท่าที่ดูของคนอื่นมีคนเคยทำขึ้นนะแต่ไม่ใช่เมล็ดของร้านนี้ ผมว่าเมล็ดที่ได้มาเนี่ย ตอนที่ได้มาเม็ดอะมันเป็นขาวๆนวลๆน้ำตาลน้ำตาลสีของเมล็ดอะ ในระหว่างที่รอมันบ่มเมล็ดเนี่ยผมก็หาข้อมูลย้อนหลังเขาบอกว่าเมล็ดแบบเนี้ย เป็นเมล็ดที่ไม่ค่อยแก่ครับ มันไม่ใช่เป็นกล้วยที่มันสุกคาต้นครับ ถ้ามันสุกคาต้นอย่างเงี้ยเม็ดมันจะเป็นสีดำๆดำๆลักษณะนั้นแน่นๆบีบไม่แตก ผมได้มาอันนี้ตามที่ต้นคลิปอะมันเป็นสีน้ำตาลขาวๆนวลๆอย่างนั้นครับ ตามต้นคลิปเลยดูตอนแรกครับ ก็เดาว่ามันน่าจะเป็นปัญหาที่เมล็ดนี่แหละครับเป็นที่เมล็ดไม่มีคุณภาพเมล็ดอ่อน ก็ เขาบอกว่าเคลมได้แต่ผมก็จะลองเคลมดูครับ แต่ผมว่าเคลมไปมันก็ได้คุณภาพเม็ดเดิมๆนี่แหละ ไม่น่าจะ work เท่าไหร่ ก็ เคลมแล้วก็ เคลม แล้วก็ปลูกทรงๆเดทไปแล้วกันถ้าลักษณะนี้ ก็นี้เดี๋ยวผมลองจะเอามา ลองบี้ดูว่ามันเมล็ดไหนมัน จะไป ปลูกในพวกในพีชมอสใน ขุยมะพร้าวได้หรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวจะลองเช็คเมล็ดอีกที ใครจะซื้อมาลองเพาะเนี่ย ผมว่าลอง หาร้าน ที่น่าไว้ใจหรือว่า คนที่ขายในกลุ่มของกล้วยด่างโดยเฉพาะเนี่ยที่เขาประวัติการขายดีๆแล้วก็ที่เขาคัดเมล็ดดีๆคัดที่ เมล็ดสีดำๆเมล็ดจริงไม่ใช่ก๊อปภาพกันมาอย่างเงี้ยลักษณะเนี้ย ให้เขาถ่ายภาพมาให้ดู ลองดูโพสต์ย้อนหลังของเขาดูว่ามันน่าเชื่อถือหรือเปล่าครับ ลองเทสดู อันนี้เดี๋ยวผมจะลองบี้ เมล็ดดูเนี่ยครับ ไอ้เมล็ดที่มันไม่ขึ้นเนี่ย ผมลองบีบเบาๆดู มันจะมีบางเม็ดเนี่ยข้างในมันไม่มีอะไรเลยครับ โป่งๆฟอๆเนี่ยครับ ก็แบบนี้ไม่ว่าจะเพาะนานแค่ไหนมันก็ไม่ขึ้นแล้วครับ บีบเบาๆเองมันก็แตกแล้วอะ ลองเมล็ดอื่น เนี่ยบีบเบาๆแตกเลย เรียบร้อยครับ ก็ถือไว้เป็นบทเรียนนะครับใครก่อนจะมาจะลองเสี่ยงดูก็ ลองศึกษาในคลิปก่อนก็ได้ ผมว่าเป็นปัจจัยสำคัญนะครับคุณภาพของเมล็ด เนี่ยครับที่ไม่ขึ้นไม่งอกกัน ไม่โอเคเลยล่ะ กันนี้ก็เป็นสรุปใน EP แรกนี้แล้วกันครับว่าไม่งอกครับ เมล็ดจากร้านนี้ ก็แต่ก็มีของร้านอื่นอะ ร้านอื่นน่า ก็มีคนอื่นปลูกงอกเหมือนกันแต่ร้านนี้ผม ไล่ๆดูอ่านย้อนหลังเนี่ย เห็นคน บ่นอยู่เหมือนกันบ่นที่อื่นอะ อีกตัวอย่างอีกแนวทางก็คือไปซื้อต้นที่เขาเพาะแล้วงอกมาแล้วฮะลักษณะนั้นจะ ดีกว่า มันจะใครจะซื้อก็ลองคิดดีๆครับฝากเป็นข้อคิดไว้ ฝากไลค์ฝากแชร์ฝาก Subscribe กันด้วยนะครับขอบคุณมากครับ